สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม Gozales แล้วหน้าตาเกมที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Bleach Immortal Soul นะครับ เป็นเกมที่เอ่อผมไม่ค่อยได้มาเล่นสักเท่าไหร่นะ ก็คือไม่ไม่เล่นเลยนะครับ จนผมได้มาลองเล่นดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงแจกเยอะแค่ไหน คือผมจะบอกว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันเหมือนว่าจะเคยเปิดไปแล้ว แล้วก็ปิดไปแล้วนะครับ <laughs> เปิดไปแล้วแล้วก็ปิดไปแล้วนะครับ จนทาง เอ็กซ์ เซเว่น Game ก็ได้ทำการเอากลับมา Return Revert เอามาเปิดให้เราได้เข้ามาเล่นกันใหม่นะครับ ผมจะบอกไว้เลยว่าเซิร์ฟที่เขาเปิดมาใหม่เนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะแจกหนักเท่ากับเอ่อ วันพั้นแมน เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยซิว่าเขาจะแจกหนักแจกจัดแจกเต็ม แจกกันทั่วหน้าแค่ไหน แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลด One Punch Man เซิร์ฟจีนกันก่อนนะครับว่ามันดาวน์โหลดยังไง ให้ทุกคนนะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมเลย หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้านี้ ทุกคนเลือกได้เลยนะครับว่าใช้ iOS หรือ Android เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วไอคอนเกมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ พอกดเข้ามาแล้วทุกคนก็ค้นหาชื่อเกมได้เลยนะครับ พิมพ์แค่ opm แค่นี้เราก็เจอแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการติดตั้งไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสมัครนะครับ ซึ่งผมนั้นจะแนะนำให้ทุกคนสมัครผ่านอีเมลนะครับ จากนั้นให้ทุกคนกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล แล้วให้ทุกคนนั้นกรอกอีเมลลงไป แล้วกดคำว่ารับรหัส แล้วรอสักพักหนึ่งจะมีรหัสเข้ามาที่อีเมลเรา แล้วให้เอารหัสนั้นมากรอกที่รหัสนะครับ แล้วทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลย ตัวต่อมานะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ย ให้ทุกคนกดมาที่ปุ่มนี้เลยครับ ตั้งค่าเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ มันจะขึ้นที่ใส่โค้ด พอขึ้นที่ใส่โค้ดเสร็จปุ๊บให้เรากดไปที่โลโก้ เอ็กซ์ เซเว่น Game เลยนะครับ ที่มันขึ้นอยู่ตามหน้าจอแล้วนะ ให้มาที่รหัสของขวัญนะครับ พอเรากดเข้ามาปุ๊บมันจะมีแบบโค้ดมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เรากดทีละอันนะครับ อย่างเช่นผมจะกดอันแรกนะครับปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็มันจะขึ้นหน้านี้มาให้เรากดคัดลอกนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วเราก็ทำการใส่โค้ดไปเลยปึ๊บ นี่ เราจะได้ของมานะครับ ก็บอกเลยว่าของฟรีเพียบ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดเลยนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ
Five minutes later.
โอเคครับ ตอนนี้โค้ดที่ทาง เอ็กซ์ เซเว่น Game ได้แจกมานะครับ ก็ผมก็ใส่หมดแล้วแหละนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราได้ของอะไรมาบ้าง ก่อนอื่นเลยกระเป๋ามันอยู่ที่ไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหมดู ของพวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะมีดีไม่ดีปนเปกันไป ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันคืออะไร เพราะว่าผมมาเล่นครั้งแรกนะครับ โอเค แต่ตรงนี้นะครับเพชรผมก็มีเยอะแล้ว เดี๋ยวขอรับของ คือของแบบมีให้เรารับเพียบเลยนะครับ แต่ต้องรับก่อนนะ
Five minutes later.
โอเค อันนี้คืออะไร โอ้ น่าจะเป็นแพ็กการเติมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ของฟรี รับไปให้หมดนะครับ ของฟรีเยอะมาก เยอะแบบ อันนี้คือแจกอะแบบว่าขาดทุนเลยนะครับ คือ คือทุกคนเหมือนมาดูผมรับของฟรีนะครับ <laughs> ยังไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวผมว่าผมรับเสร็จผมน่าจะไปสุ่มนะ เพราะว่ามันน่าจะมีสุ่มตัวให้เรา เฮ้ย มีให้เราสุ่มตัวนะ ก่อนอื่นเลยนะ มีอะไรให้รับไหม โอเค ไม่มีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ เอาไม่ใช่ ตรงไหนวะ หน้าไหนวะ <laughs> ลืม ลืมมันอยู่หน้าไหนวะอ่าหน้านี้นะทุกคนเห็นไหมมันจะมีตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หยวนนะมันน่าจะเป็นคำว่าหยวนนะพอเรากดเข้าไปปุ๊บนี่หนึ่งหยวนหนึ่งหยวนหนึ่งหยวนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ทุกคนดูนะครับนี่หนึ่งหยวนจะเท่ากับกี่บาทศูนย์บาท what the fuck ใช่เลยเนี่ยมันบั๊กหรือเปล่าทุกคนเห็นไหมผมกดมาปุ๊บศูนย์บาทเฮ้ยใช่เลยเนี่ยกดชำระไปเลยดูดิว่าได้จริงหรือเปล่า นี่ ได้มาแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้คือได้แล้วใช่ไหม กลับไปหน้าเดิมก่อนเดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลยนะผมว่าน่าจะได้แหละอุ้ย แจกเหมือนแจกฟรีนะทุกคนเออเหมือนแจกฟรี วี พี สองอ๋อเป็น วี พี เอาดิเอาให้หมดเลยครับของฟรีก็ต้องเอาให้หมดอยู่แล้วนี่ วี พี สี่โอ้ยอะไรเนี่ยนี่แล้วมาที่ตรงนี้เหมือนจะเป็น ตู้สุ่มหรือเปล่าโอเคแล้วก็รับรับไปเลยนะครับเหมือนว่าจะเป็นที่รับของฟรีโอ้โหของเยอะจัดเยอะจัดเอ้ยโอ้อะไรครับเนี่ยคือผมไม่รู้นะครับว่ามันมันแบบว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันแจกเยอะมากนะครับแจกจนไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไร <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วนะครับทุกคนรับรับมาก่อนรับมาก่อนอันนี้คือ attack อ๋อตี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  มันให้ตีผมก็ตีนะ เออไม่ดิ เออเออ
Five minutes later.
เออหมดหมดหมดแล้วของขวัญเคลมมาอันนี้ชิ้นส่วนอะไรครับเนี่ยเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนการอัพตัวละครนะครับแล้วมาที่ตรงนี้โหคือผมน่าจะต้องแบบว่า speed คลิปรับของนะเพราะว่าของมันเยอะมากเลยนะทุกคนคือคือไปที่ไหนก็มีแต่ของให้รับนะครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้คือผมได้ทำการกดรับเท่าที่จะมันจะมีให้ผมรับมาได้แล้วนะคือแบบไม่แจกเยอะสัตว์อะครับคือแบบเหมือนโหลดเกมมาเพื่อแบบรับของฟรีอะอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการไปสุ่มนะครับเหมือนว่าตอนที่ผมรับของเนี่ยจะได้ตัวละครตัวละครหนึ่งมานี่เบียคุยะนะครับเป็นตัวละครที่ผมนั้นรู้จักอยู่ตัวเดียวเลยนะครับตัวอื่นไม่รู้จักนะครับขนาดพระเอกผมยังไม่รู้จักเลยนะเราก็ภาษากันไปนี่กดแชร์ด้วยกดทำไมนะเบียคุยะเป็นระดับ ssr นะครับสามดาวตัวละครเท่จัดขออนุญาตเอาไปใส่ในทีมเลยนี่เอามาใส่ตรงนี้เลยยืนหน้าไม่ใช่แท้งใช่ไหมเป็นตัวที่ speed อะไรไม่รู้นะครับยังไม่รู้ตำแหน่งโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับสุ่มใช่ไหมตรงตู้สุ่มมันอยู่ตรงไหนวะอันนี้ปะนี่กดอันนี้มากดนี้ผมรู้แค่นี้แล้วมาตรงนี้โอเคนี่ตัวนี้มันจะเป็นระดับ UR หรือเปล่าที่ผมเห็นเห็นมาน่าจะใช่แหละนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตู้แรกกันก่อนนะจะเป็นตู้แบบระดับโกนะเห็นไหมตรงนี้เขียนว่า Gold Summon นะครับมาเขาแจกผมมาสิบเหรียญนะครับก็เลยกดสุ่มไปเลย อุ้ยตู้สุ่มมันจะเป็นผีเสื้อบินโบยออกมาได้ของเป็นบุ๊บเออ โหเฮ้ยมันเป็นตู้สุ่มตัวละครหรือเป็นเป็นตู้สุ่ม item วะนะต่อมาก็จะเป็น Soul Jade ก็คือใช้ jade ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่า jade โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มเลยนะดูดิจะได้ตัวดีๆหรือเปล่าผีเสื้อบินโบยออกมาจังหวะนี้ออกมาแล้ว คอนโคนมันชื่อคอนหรือโคนวะ แล้วก็ได้เศษตัวละครเศษเศษแล้วก็ได้ เอส อาร์ เป็นชื่อซูฟูนอะไรสักอย่างนะอ่านไม่ออกต้องขออภัยนะครับแล้วก็ได้เป็นเออได้ เอส อาร์ มาตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับอ่ะสุ่มต่อเลย มาผีเสื้อบินโบยออกมาเป็น เอส อาร์ นะครับไอโรนนะครับไอ้นี้ไซตามะหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ สุ่มไปสุ่มสุ่มมีมีอีกไหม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  แหมที่เหลือก็เกลือนะแล้วก็สุ่มต่อนะครับ ผีเสื้อบินโบยออกมารอบนี้ได้เลยหรือเปล่ายูมิชิคาอะไรสักอย่างนะครับเปิดอีกมาได้เศษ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  ได้เศษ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 เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะ อีกทีหนึ่งสิเปิดมาผีเสื้อบินโบย เอส อาร์ มา ซาซาคิเบมาอีกตัวอ๋อไม่มากระตุกเฉยๆปึ๊บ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 เฮ้ยได้อะไรเนี่ย อี เอ็กซ์ พี หมดยังวะเอาหมดแล้ว อันนี้คืออ๋อการสุ่มมันจะนี่ใช่ไหมสุ่มครบมันก็จะมีกล่องให้ใช่ไหมถ้าสุ่มครบหนึ่งร้อยเราได้อะไร ได้เศษ อะไรสักอย่างนะพออะไรได้โอเคผมว่าตู้นั้นมันน่าจะเป็นน่าจะเชยไปมันต้องตู้นี้นะทุกคนตู้นี้เนี่ยมันแบบว่ามีการได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยู อาร์ ก็คือตัวที่มันขึ้นอยู่หน้านี้นะ มาเราจะใช้เพชรนี่แหละมาถลุงนะครับในเมื่อมันแจกฟรีผมก็ทำการเปิดไปเลย ซึม เฮ้ยมีทองหนึ่ง มีทอง มีสองทองเออ ได้เนยูเนมู แล้วก็ได้เป็นฮานาตาโร่โอ้ยมันเกลือไหมเนี่ย เหมือนเกลือเลยวะเฮ้ยแต่ไม่เกลือนะทุกคนไปอีกรอบ ไปรอบทองมาหนึ่งทองมาสอง อะไรเนี่ย เด็กกระโปกใครครับเนี่ยไม่รู้จักนะครับ อ้าว หมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหได้เศษ <laughs> ได้เศษ โอ้แล้วไหนล่ะครับ ยู อาร์ ที่ผมได้โม้ไว้อยู่ไหนครับเนี่ยอ๋อนี่ฟรีกดไปก่อนเผื่อได้ตัวหึกดฟรีได้ของทอง โอเคนะครับเมื่อเราไปสุ่มนะครับมันก็จะมีให้เรา กดมารับตัวที่เราเหมือนจะเป็นการปลดล็อก รับไปรับไป รับไปเฮ้ยอย่าบอกนะเอสอาร์มาตัวเดียวเนี่ย <laughs> ใช่เหรอวะ โอ้นี่รับของแป๊บนึงนะทุกคน โอ้รับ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  รับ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 อีกรับแล้วรับอีกเออโหกว่าจะหมดนี่ก็ที่กระเป๋านะครับแล้วก็ผสานไปเลย ผสานเป็นหนึ่งขออนุญาตมั่วงานมั่วทรง เหมือนจะเป็นของไว้อัพตัวละครนะนะครับทุกคนเออเดี๋ยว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 ไปสุ่มต่อเลยนี่สุ่มตู้นี้แหละไป ขอแจมแจมทองออกมาหนึ่งทองออกมาสอง เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีไหมโอ้ยไอ้ ไอ้ไอ้เฮ้ยมาอีกไหมอะไรเนี่ยยอนปะเนี่ย โอเคนะครับในเมื่อเราได้ตัวละครมามากมายหลากหลายแล้วก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับแล้วก็มาจัดทีมดูก็จะได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวตัวความสามารถอะไรก็ไม่รู้ นะครับมั่วๆไปก่อนโอเคแล้วก็มาเริ่มตามเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเนื้อเรื่องเรามีอะไรทำบ้าง ดูซิอันนี้คืออะไรเนี่ย รับของอ่ะรับของไป แหมมีของให้รับตลอดนะครับเกมนี้เฮ้ยหนอนเฮ้ยโอ้โหรีบกดไปมองไม่ทันเลยว่าเป็นหนอนพันธุ์อะไร โอเคเรามาเจอกันหนอนที่มีรูปวงอยู่ตรงกลางนะครับมาเปิดไปด้วยเบียร์คุยะ ตามด้วยไอ้หนวด น้องสาว พี่สาว อ้าว จบแล้วเหรอ <laughs> ไวจัดนะครับไวจัดโอเคมาที่ character นะครับแล้วก็ อันนี้คืออัปเกรดใช่ไหมอ๋ออัปเกรดเฮ้ยจะอัพตัวเลขทำไมเนี่ยไม่ได้ใช้อัพเบียร์คุยะนะครับเบียร์คุยะนี่ตัวอวยนะครับเพราะว่ารู้จักอยู่ตัวเดียวต้องอัพให้เยอะๆไปแล้วก็ไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อเอาน้องสาวพี่คะพี่คะดูโดนนักเลงละแกค่ะพี่เราเลยน้องพี่เคลียร์เองมา เอาล่าสุดพาเด็กเข้าบ้านเฮ้ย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 ไหนบอกโดนนักเลงรังแกเฮ้ยโอ้ย quest อะไรนักหนาวะเนี่ยเหมือนเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับมันจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องที่เราจะต้องแบบว่าไปนู่นไปนี่นะครับแล้วก็เจอมอนก็ตีเจอคนก็คุยอะไรประมาณนี้นะครับคือตอนนี้ผมอยากตีคนนะครับ <laughs> ผมอยากตีคนนะ มันมันมีให้ตีไหมน่ะไอ้ไหนวะมันมี monster ให้ตีไหมน่ะผมอยากตีบอลน่ะแล้วมอนมันไปไหนหมดวะ เจอ เด็กเด็กกระโปรงเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันลักของ มันลักลอบขโมยสินค้าออกมา เฮ้ย ปีศาจโดนเด็กอย่างงี้เปิดไปด้วยเบียวคุยะ ตามด้วยแก่ น้องสาว อ่าไอ้นี่น่าจะเป็นตัวบอสนะทุกคนโดนเด้ เบิบ เบียวคุยะต่อคอมโบโบะเบะอีกทีนึง พี่สาว ไอ้โล้น เอ้า ไอ้โล้นยังไม่ทันปล่อย สกิล เลยโอเคเราได้เหมือนเราจะปลดล็อกอัปเกรดมาอัพไปเอ้ยกูจะอัพทำไมเนี่ยเอ้ยกดเพลินไม่อัพไม่อัพนี่เรามาอัพให้เบียร์คุยีดีกว่าอัพไปอัพไปอัพเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเอาไปหมดแต่ว่าข้างหน้าจะเอ้ยรับของมา เหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูที่เป็นแมงมุมที่หน้าเหมือนคน มึงทาแป้งหนาไปแล้วเนี่ย <laughs> ส่งลูกกระจอกมาอย่างนั้นเหรอเอาไอ้โล้นไปแดกนี่ไงไอ้โล้นตีตามด้วยน้องสาว พี่สาวอีกทีนึงอ้าว อ่าฮะเราเจอตัวบอสแล้วโอ้ยมันเฮ้ยมันขี้ใส่มันขี้ใส่เอ้ยมงมงมงทิมทิม โอ้นี่มันนักบอลแบบว่านี่เจอเบียร์คุยะกูน้อยโบอีกทีนึง คอมโบ ไอ้โล้นต่อ ไอ้อ้วนต่ออีกทีนึง น้องสาวต่ออ้าวตายหาแล้ว เออเดินมาอย่างหล่อเท่คุยกับปีศาจข้ามแม่งเลยมาอัพดาวใช่ไหม รอบนี้อัพดาวกดฟรีไปก่อน แล้วก็ไปอัพตัวอื่นเฮ้ยไปอัพตัวอื่นไปอัพตัวอื่น มันบังคับให้กดอัพอ่ะไม่อัพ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 อัพอัพเบียร์คุยะดีกว่าตัวอวยนะครับต้องอัพให้แบบขั้นสุดโอ้อัพไม่ได้ละอ่ะอัพอัพให้แก่นี่ก็ได้วะ อันนี้ด้วยอ่ะอ่ะอัพให้อ่ะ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 เฮ้ยไปหนีขึ้นไปไหนวะ ตามตามโอ๊ย ฉันเจอนายแล้วสินะเฮ้ยมันบินมันบินแล้วนี่มันบินมันปล่อยขี้มันปล่อยขี้ นี่มาเจอหน่อยเอาเมื่อกี้กูเจอตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอวะทำไมตั๊กแตนเนี่ยโดน โบ๊ะเบ๊ะนี่ไงเจอคอมโบสองพี่น้อง นี่อะไรเนี่ยตัวยึกยือยึกยือนี่โดนเบียร์คุยะกูหน่อยตามด้วยโลน โลนซ่าแล้วตามด้วยอีเก นี่ไงทิมตายไปละ นี่บอส กระปอมกลายพันธุ์ ตามไปต่อ เบียร์คุยะต่อไป เช่น ไอ้ นึกว่าอะตอมิกกริซึม คอมโบต่อไป โดนเบียร์คุยะกูต่อ ตามด้วยโล้น ตายหาไปเรียบร้อยเออเอ้า ทำไมตอนนี้ฟันไม่โดนวะเนี่ย หัวเราะ พระเอกวิ่งเข้าไปโยฟันป๊อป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  อ้าวตาย มีประตู โผล่ขึ้นมา โดนดูดใช่ไหม โดนดูด ข้ามแม่งเลย โอเค เราไปช่วยมันขโมยนกหรือว่ามันเราไปกระทืบไปคนที่มันขโมยนกว่าตอนนี้งงไปหมดละเฮ้ยมีผีเสื้อบินมาทุกคน อ๋อ chapter นึกว่าไปนึกว่ามันจะมีตัวให้เราสุ่มไม่อ๋อไม่ใช่คือบินมาบินมาบอกเฉยว่านี่คือ chapter สองนะอ๋อต่อไปก็เป็นด่านต่อไปใช่ไหมเคลมมาเลย กดอะไรกดกดมั่วหมดแล้วกูตอนนี้ เลเวลสิบสี่อะไรเนี่ยโอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งได้ของนะใส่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  ฟรี โอเคน่าจะเป็นการส่ง quest นะครับทุกคน แล้วก็รับของ รับฟรีไปกดฟรีเฮ้ยมันกดฟรีได้เรื่อยๆเลยเนี่ยอ๋อรับของอีกรับของอีกโอ้โหของ รับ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 อืมใจเยอะจัดใจเยอะจัด กดจนมือหงิกจดจดกดกดจนมือหงิก ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดใช่ไหมยังมีอีกยังมีอีกมีอีกอ่าหมดแล้วแล้วก็มารับเศษรับเศษรับเศษโอเค ตรงนี้ก็มีอีกก็เคลมมา ตรงนี้มีอีกไหมเคลมไม่มีแล้ว โอ้โหของได้มาเยอะจัดเลยนะครับทุกคนมีมีอะไรให้เราได้ไปสุ่มอีกไหมอยากสุ่มนะครับอยากสุ่ม โอเคอันนี้เกลืออันนี้เกลือเปิดเกลือเปิดเกลือไปก่อน เกลือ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 ผีเสื้อนี่มันมันแบกมันมันไปเอาเกลือมาให้หรือเปล่าวะ โอ้ เกลือทั้งนั้น ไอ้นี่ก็บินมาพร้อมกับเกลือ นั่นแหละ โอเคเรามาดูตู้นี้ก่อนที่จะจบคลิปแล้วกันนะครับมา เริ่มเลย ถึมถึมถึมอุ้ยสอง ทองสอง มา อะไรเนี่ยอุซบปะเนี่ยไม่ใช่ เพิ่ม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  มันมีกล่องอะไรบ้างวะทุกคนในกล่องผมขอแยกเปิดให้หมดเลยนะเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรเปิดแม่งให้หมดเลยโว้ในของอัพตัวนะครับก็อันนี้ถุงเจม เป็นชิ้นส่วน อ๋อยังดีกว่า แล้วก็อันนี้กล่องหัวใจสีฟ้า ที่ได้เศษอะไรมาไม่รู้มีลิปสติกด้วย ถุงใส่ม่วงดูทรงน่าจะเป็นที่อัพตัวละครนั่นว่าแล้ว อันนี้เศษสีแดงไว้ทำอะไรครับเนี่ย อ๋อไว้อัพตัวละครนะครับทุกคน น่าจะใช่นะ เหมือนวันพันแมนเป๊ะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็คือมาแนะนำเกมนะครับ ที่บอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ดีเลยนะครับ เป็นเกมแนวที่แบบว่าใครชอบเนื้อเรื่องเนี่ยก็สามารถมาเล่นได้นะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย